นี่นะคะทุกคนเป็นมื้อเช้านะคะ หน่อยจะเสริมด้วยโปรตีนค่ะ
คุณแม่
ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ ฉีกซองไม่สุดนะคะ
คุณแม่คะ
ขา
คุณแม่กินอันนี้ทำไม
แม่กินอันนี้เพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อ เพราะว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะเข้าไปเผาผลาญไขมันส่วนเกินที่เรามี อ่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะดีมากๆเลย ไม่ใช่โปรตีนอย่างเดียวนะคะ ในตัวของ Lean Life นะคะ มี L-Carnitine ด้วย หนึ่งซองเนี่ยให้โปรตีนถึง สิบสาม กรัมทุกคน โปรตีน สิบสาม กรัมเนี่ยเทียบเท่าไข่ไก่ประมาณ สาม ฟองเลยหนูรู้ไหม อ่า เทียบเท่าไข่ไก่ประมาณเกือบ สาม ฟองเลยนะคะ ซึ่ง ได้โปรตีนถึงถึงมาก เป็นโปรตีนเจลลี่รูปแบบใหม่pananchita นะคะ ทำกับพี่อั้มพัชราภาและพี่เอศุภชัย เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยเลยทุกคน ลืมการกินโปรตีนแบบยากๆไม่อร่อยไปได้เลย เพราะว่าโปรตีนของเราเหมือนขนมอร่อยมากๆ
คุณแม่
แต่ว่าโปรตีนลินไลฟ์เนี่ย ไม่แนะนำให้เด็กกินนะคะ
คุณแม่คะ
เพราะว่า เพราะว่ามันมี L-Carnitine เดี๋ยวจะไป burn เนาะ เหมาะกับ
อยากกินนะคุณแม่
ให้ชิมได้แต่ว่ากินเยอะไม่ได้นะคะ อ่ะแม่ให้ชิม
ดูคำเลย
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อย